รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae
Saranae Share Wae แชร์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
วันนี้วันที่ 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2565
เวลาประมาณตี 5ถึง6โมงเช้าบรรยากาศที่แหลมงอบ
ท้องฟ้ามืดครึ้ม มีฝนปรอย ฝนตกระวังถนนลื่น ขับรถด้วยความระมัดระวัง ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง รักษาสุขภาพด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae สัพเพเหระสถานีความสุขทุกลมหายใจ วันนี้พามาชมบรรยากาศที่แหลมงอบนะครับ สุดแผ่นดินตะวันออก ชมสัญญาณไฟจราจรบริเวณสามแยกไฟแดงแหลมงอบ บรรยากาศตอนเช้าอากาศสดชื่นนะครับ ในวันที่มีฝน วันนี้รายงานพยากรณ์อากาศนะครับ ฟ้ามืดครึ้มนะครับ มีฝนตกปรอยๆนะครับ หลังจากเมื่อคืนฝนตก
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย